ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ ครั้งก่อนอยู่ไป 102 วัน โอ้ จะอัปเดตแล้วเหรอ อีก 7 ชั่วโมงอัปเดต โอ้ เรามาเร็วนะเนี่ย คลาสเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกนะ ที่น่าลอง อย่างเช่นอันนี้คนตัดไม้ เราได้ Good Axe มาเลยนะฮะ เป็นขวานที่ดีขึ้น มีโอกาส 20% ที่จะ drop มาเป็นท่อนไม้อีกอันหนึ่งจากการตัดต้นไม้เพิ่มมาอีกอันหนึ่งเลเวล2เพิ่ม 25% double มาเป็นกิ่งไม้ ถ้าเป็นเลเวล3คืออาจจะ drop มาเป็นอันหนึ่งหรือ 2 อัน มีโอกาส 20% คือมีการตัดไม้ที่ง่ายขึ้นดีขึ้น นี่คือคนตัดไม้ มา คือเข้าใจระบบและการเล่น เราต้องวางแผนในการเล่นนิดนึง skip ไป 3 เลเวล เลเวลเต็มซะ โอเค เริ่มต้นมาไม่รอช้า Good Axe ตัดก่อนเลย นี่ได้มา 5 ท่อน โอ้โห ดีมาก อันนี้มันปลูกได้ใช่ไหม ปลูกยังไงเนี่ยอันนี้ ปลูก อ๋อ กด E ปลูกได้ โอเค อันนี้ใส่ไปก่อนเลย โอเคครับ ตัดไม้ได้ง่ายขึ้น สุดยอด กระต่ายมาด้วย เราต้องการเท้ากระต่ายนะฮะ เท้ากระต่ายไว้เทรดของ ต้องเตรียมไว้ด้วย อย่างนี้ก็จะคราฟของง่ายขึ้น เมื่อไม้หาง่ายขึ้น ตัดเร็วขึ้น โอเค โอ้โห เพียบ เพียบ เพียบเลย รัวๆไป อันนี้ก็ปลูกไปครับ ไม่ให้เสียเวลาฮะ ไม่ให้เสียเวลาครับ ไปอย่างรวดเร็วฮะ เร็ว3แล้ว ตัดเอาไว้ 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 อันนี้ก็ปลูกไป ใกล้ๆ อันนี้มา วันที่1วันที่1วันที่1เดี๋ยวค่อยตามหาเด็ก อันนี้กินไป เท้ากระต่าย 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 เพิ่มช่องเก็บของ อ่ะ เรียบร้อย ได้มาอันหนึ่ง เหมือนคืนแรก เจ้ากวางจะยังไม่ทำอะไรหรือเปล่า เพราะเหมือนเขาจะหนีอย่างเดียวนะฮะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเก็บใกล้ๆบ้านก่อนแล้วกัน ไฟไม้ ฟืนไฟไม้ ทุกอย่าง อันนี้ก็ปลูกไป คืนแรกมา โอเค อย่าไปกลัว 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 คืนที่1ไม่เห็นน่ากลัวเลยคืนที่1มาหรือยังเนี่ยเจ้ากวาง เฮ้ยมันได้เพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย ใส่เข้าไปในเครื่องแล้ว แต่มีข้างนอกด้วย หรือเปล่า มันเหมือนได้ฟรีมาเลยฮะ <laughs> สบายสบาย เหมือนมาเที่ยวป่ามาแล้วครับ ให้เราเทรดของ โอ้ มันเหมือนมัน ได้มาอีกอันหนึ่งจริงนะ เท้ากระต่ายที่เราได้มา เอามาเทรดเป็นนี้ครับถุงที่ดีขึ้นได้15อันโอเค ได้เพิ่มใช่ไหมเนี่ยได้อีกใช่ไหม ถ้าเจอกระต่ายอีก นึกว่าได้ครั้งเดียว เท้ากระต่ายเท้ากระต่าย เท้ากระต่ายเท้ากระต่าย หยุดนิ่งๆสิ ได้มาอีกอันหนึ่งโอเค อ๋อวูฟเปลี่ยน โอเคครับไม่เป็นไรกินก่อน วิทยุมา กินมา ในบ้านหลังนี้น่าจะมีของเยอะ ใช่ไหม มีไหมมีไหมมีไหมมีกระสุน กระสุน โอ้มีแต่กระสุน ข้างบนล่ะ นี่โค แล้วก็อันนี้โอ้หีบสมบัติ ขอเป็นอาวุธ shotgun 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 โอ้โหได้มีด120อันครับก็ดี ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ตรงนี้ต่อ มีของอะไรบ้างในบ้านนี้หีบสมบัติอีกแล้ว เปิดมา โอ้ปืน มีอะไรให้เก็บอีกไหมไม่มีแล้ว โอ้มีชุดเกราะโอเคครับเราหิวครับไม่เป็นไร มีอยู่ มีไม้ด้วยตรงนี้กลับบ้านดีกว่า ไป เช้าแล้ว เย่ <laughs> ยังไม่ต้องเร่งเรื่องวัน เราต้องการของครับ ให้มันคงก่อน ย่างไปสเต็กเรียบร้อยอ่ะครับมา อันดับแรกคือ อันนี้แมปอันนี้คือที่ปลูกแครอทช่วยเรื่องหิวได้ใช่ไหมโตทุกๆ2วัน ยังไม่จำเป็นอันนี้ก่อน ครับขั้นที่2มาก่อนแล้วก็ เตียงยังไม่จำเป็นเราต้องการอันนี้ต้องขยายอันนี้ก่อน ขาดไม้ตัดไม้ อ้าวมาแล้วเหรอ อ๋อเด็กคนแรกโอเค เจ้าหนูเดโน อันนี้ก็ใส่ไป ครับเครื่องนี้โอเคครับเลเวล3ฮะตอนนี้โต๊ะ ต่อไปครับอันนี้เปลี่ยนไม้หรือเนื้อให้กลายเป็นน้ำมันนะครับ ตัดไปตัดก่อนตัดก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ตัดก่อน ตัดไว้ตัดไว้ตัดเตรียมไว้ตัดเตรียมไว้ คืนนี้จะมีคนบุกมาใช่ไหม ใช่คืนนี้จะมีคนบุกมากระสุนมีเท่าไหร่ กระสุนมี12นัด เรียบร้อยครับไม้มันได้เพิ่มจริงๆนะเอามาใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็เหล็ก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 กินมาให้อิ่มคืนนี้ต้องบุ มีศึกหนักที่บ้าน เหล็กครับขอเหล็กก่อนขอเหล็กก่อน โคไว้ที่หลัง กระสุนข้างหน้าตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาสู้ ขอเก็บก่อน เหล็กเยอะๆหน่อยเหล็กอ้อ มาทางไหนมาด้านไหน ไหน มีกี่คน คนที่สองมา เจ้ากวางมายืนดู ครับผมเรียบร้อย คืนแรก easy เชื้อเพลิงมา <laughs> นายคือเชื้อเพลิงอย่างดี เอาละได้เครื่องรางมาอันหนึ่งครับ อันนี้มา biofuel น้ำมันจาก โอ้ trade มา trade มา เราต้องใช้อะไรอ่ะ ใช้เนื้อก็ได้ใช่ไหม ตรงนี้ เนื้อหรือว่าไม้ โอเคครับ trader มา trader มา ฝนเริ่มตก ฝนเริ่มตก อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ มันคือ <laughs> ตอนนี้คือฝนตก อันนี้ใช้อะไร ใช้ wolf คืออันนี้ ไฟฉาย เสื้อเกราะ ไฟฉายมาแล้วกัน ของกินก็เต็มบ้าน เดี๋ยวต้องเริ่ม craft เตียงแล้วฮะ easy มาก เล่นคลาสนี้ ผมว่าดีกว่า Assassin อีกนะ ไม้เพียบ <laughs> แต่ไม่มีเหล็ก อันนี้ต้องรออีกอันหนึ่งถึงจะอันนี้ได้ แล้วก็ lightning ฝนฟ้ายังไม่ผ่า ฟ้ายังไม่ผ่าไม่เป็นไร เตียงโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยค่อยค่อย เป็นเกมที่เล่นนานแต่ก็เล่นเพลินนะ มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างอะ วางแผนให้ดี เปิดอันนี้มา ขอเป็น shotgun หน่อย โอ้ bandage อันนี้มา นี่เด็กคนแรกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาช่วยแป๊บนึง ไฟเราก็จะถึงเลเวล5แล้ว โอเค เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ใจเย็นหนู ใจเย็นก่อน อันนี้เติมไปเลยน้ำมัน โอ้เกือบเต็ม เลเวล5ครับผม เตียงครับเลยมา เตียงมาก่อน ได้อีกไหมเตียง เตียงอันที่2ได้ครับ รัวๆฮะ2เตียง กินไป โอ้โห ง่ายกว่า Assassin เยอะ ใส่อันนี้ดีกว่า แล้วก็ให้ทำมาเป็นอันนี้ Biofuel ตัวหนึ่ง เรียบร้อย คนแรก มาเลย มา อยู่ในบ้าน เจ้าไดโน มาซะ เก็บของด้วย ไฟฉาย โอ้ยมีแล้วอ่ะ ไฟฉายเก่าๆ ในห้องไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเค ไม่มี ไปฮะ ชิ้นเนื้อข้างหน้า ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ รวมถึงอาหาร ข้างบน เอ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ ข้างก่อนไม่มีนะ อันนี้ มันคืออะไร ไปดูได้ไหม จะทันไหม อ๋อ มีของ ไปกลับบ้านดีกว่าครับ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เรามีไฟฉายอยู่ไม่เป็นไร โอ้อะไฟฉายพังแป๊บหนึ่ง นี่แน่ นี่ ไฟฉายมีพังด้วย ใช้ทุกวันให้คุ้มค่า น้ำมันก็เติมไปเลยฮะ อยู่ได้ยาวๆ อันนี้ก็ไป ไม้ รอเขาบุกมาอีกวันหนึ่งขาดเหล็กด้วยโอเค อันนี้อัลฟาอัลฟาอันนี้ใช่ไหม alpha alpha wolf อันนี้ใช้ alpha craft อะไรได้บ้าง trade อะไรได้บ้างอันนี้ ฝนตกโอ้โหที่เก็บแบบใหญ่ขึ้นไรเฟิลไรเฟิลดีกว่า ปืนไรเฟิลดีกว่าครับ <laughs> มี18นัด เอาต่อไปใช้ bear เจ้าหมีโอเค คืนนี้มีคนบุกมาได้เลย เก็บเหล็กก่อนเหล็กเหล็กเหล็กมีไรเฟิลแล้วแรงขึ้นใช่ไหมไรเฟิล ไมโครเวฟโอ้หีบสมบัติ มีอะไรอยู่ในนี้ shotgun โอ้ gem ไม่ได้อยากได้เลย gem เชื้อเพลิงเหลือเฟือไม่ต้องห่วง เติมไปเลย อันนี้ย่อยไปเลย น้ำมันอีก วันนี้ครับ วันนี้บุกมาได้อันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปช่วยเริ่มไปช่วยเด็กแล้ว อันนี้ต้องการ bear ต้องเก็บหนังเอาไว้ด้วยเอาไว้ trade ตัวมีอาวุธก่อนเลย อยู่นู่น อุ้ย เรียบร้อย เหลืออีก5นัด กระสุนเริ่มหมดเดี๋ยวค่อย craft ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้กระสุนไรเฟิลขอบคุณมาก กระสุนไรเฟิลขอบคุณมาก drop มาเยอะๆเลย thank you ส่วนพวกนายก็เอามาทำอันนี้ได้ไหม bio ได้ไหม ไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย ต้องใส่ไปในกองไฟเลยอันนี้ โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิ craft ได้หรือยัง โต๊ะมา วันนี้วันที่13ครับ craft โต๊ะได้เต็มแล้ว ต่อไปก็คือเตียงอันนี้ ขาดอันนี้อันหนึ่งถ้างั้น craft อันนี้ก่อนกระสุนขาดอันนี้อันหนึ่งเหมือนกันต้องรอคนบุกมาถ้าอย่างนั้นวันนี้ไปช่วยเด็กไปเก็บของตรงนู้นด้วย ในนี้คือ อ๋อพริกพริกพริกกินแล้ววิ่งเร็ว ก็โอเคอยู่ กระต่าย ไมโครเวฟเพียบ วันนี้เหล็กเยอะ จะมาหรือยังล่ะ มาเลยก็ได้นะ เราพร้อมมากหิวเหรอหิวก็กินสิ ของกินเพียบตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ต่อ <laughs> ดูบไม้ พริกมาโอเคโอ้ยของกินเพียบ ของกินเลยเยอะ โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่าก็ต้องมีสายล่อฟ้า ใช้8อันเลยเหล็กโอ้ ทำไมเป็นซากอ๋อเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ แล้วก็อันนี้ได้อะไร โอ้รีวอลเวอร์อีกแล้ว ทางนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันต้องเป็นแบบ หุบเขาแบบนี้นี่นี่นี่ตรงนี้แหละ มาเลยคนที่สอง เรียบร้อย ไป เปิดโอ้ยมืดแล้ว ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย กลับบ้านก่อน ไปคนที่สอง แล้วก็สเต็กมาสเต็กเมื่อกี้ สเต็กเพียบ ไม่ drop อันนี้เลยอะ หนัง โอเคครับเต็มแล้ว สเต็กมาอีกชิ้นหนึ่ง ไปกลับบ้าน อย่าเพิ่งมาเจ้ากวางอย่าเพิ่งมา ทำไมไม่ส่งคนมาล่ะวันนี้ อยากได้เครื่องรางนะเรียบร้อย <laughs> easy บอกเลยว่า easy มาก ไปเลยครับคนที่สองมาแล้ว เนี่ย dupe ได้เลยฮะ มัน dupe จริงๆนะ โอเคไป ตรงไหนนะเมื่อกี้ ด้านนู้น หนึ่งเอากินก่อนกินก่อนลืม มันจะเป็นจุดที่มีหมีหรือว่าหมาที่มีปลอกคอเป็นสีๆนะฮะ มันจะเป็นสีๆ เพื่อเป็นการปลดล็อกด้วยกุญแจ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นพื้นดินแบบที่เราเห็นหรือเปล่า เลือดเยอะมาก โอเคโอ้ได้แล้วเร็วมากโอเคมากุญแจ โอเค แป๊บหนึ่งนะไปพร้อมกันเลย ไปโอ้ยมีสมบัติด้วย ได้อะไรจะได้อะไร โอ้ย ไปครับไปครับกลับครับกลับ บ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ3 คนแล้วฮะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วอย่าเพิ่งมา เย้ <laughs> ชิวๆครับ ไปเลยคนที่3ไงเจ้ากวางฮะร้อนไหมแสบตาไหม 1,300 นี่ไงโอ้ใช่ไหมหรือว่าอันเก่า อันเก่าแน่เลย อุ้ยอีกแล้ว โอ้ย ขอกระสุนขอกระสุน กระสุน อะไรโอ้ได้ถุง อันยักษ์ เป็น25โอ้โห กระสุนเหลือเท่าไหร่กระสุน เหลือ14ครับอันนี้ได้ ครับเตียง ก่อน เตียงมาเจแอนเบส นอนสบายแน่นอน เหมือนจะหิวเร็วขึ้นนะฮะ วันหลังๆ ตอนนี้33 วันแล้ว ขาดอีกคนนึงตรงนู้นกลับไปอีกรอบนึง สนามเด็กเล่นมา กระสุนกระสุนกระสุน ไรเฟิลตรงนี้ แต่เรามีอยู่แล้ว น้ำมันน้ำมันน้ำมันเยอะเลยตรงนี้ หยิบสมบัติอีก เจม ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว มาพร้อมของเสมอ มันหาไม่เจอครับคนสุดท้าย ข้างบนนี้เหรอ วันนี้มีคนบุกมาใช่ไหม โอเคอ๋อ trader มาวันนี้ ไม่เจอจริงๆฮะ มันต้องมีสักคนหนึ่งที่ไม่เจอประจำเลยอะ เป็นอะไรเนี่ย มันต้องเป็นบ้านแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยแต่เปิดหมดแล้ว3อัน นะครับของก่อน ถ้าเราคราฟเข็มทิศ เข็มทิศก็ได้แล้วก็เนี่ยคือชี้ไปทางนู้น แต่ก็ไม่เคยเจอ ไปยังไงก็ไม่เจออ้าว นี่ไงมีบอกเข็มทิศโอ้โหรู้งี้ครับตั้งนานแล้ว ไม่รู้ ตามทางไปเลยฮะ มาแล้วไม่ใช่เหรอตรงนี้ ยังเหรอ อ๋อโอเคครับยังครับ โอเคครับ <laughs> อยู่กันเต็มเลย ฟ้าอย่าเพิ่งผ่าสิ มีระเบิดไหมเนี่ย ตัวสุดท้าย เย้ไปเลย อันนี้เก็บมา ไป อู้ มา คืนนี้โดนบุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรของกินเยอะ ออกมาเร็วเจ้าหนู เจ้าหนู สเต็กเพียบ <laughs> เรียบร้อย สูงสุดคือได้8วันใช่ไหมเก็บครบทุกอย่าง เรียบร้อยครับผมเจอหมดทุกคน4คน ถ้าดูต่อไปก็คือครบหมดแล้วไม่มีแล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับนี่คือคนตัดไม้นะฮะเล่นแต่ละรอบนี่นานมากเกมนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย